สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดเด้อค่ะสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พากันไปเฮ็ดหยังแหน่เด้อจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดแกงอ่อมเนาะจ้าต้นที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นมะรุมเนาะค่ะหรือว่าผักอีหุ่มบ้านเฮานะคะมื้อนี้สิเอามาอ่อมเนื้อให้สู่พี่สู่น้องเฮากินเนาะจ้าเนาะผู้ใดเคยกินแหน่ค่ะ ส่วนมากเขาสิเป็นนึ่งใส่ปลามื้อนี้สิมาอ่อมใส่เนื้อเด้อค่ะได้คือกันนะคะแซ่บคือกันเนาะใส่เครื่องของเฮาลงไปผัดเด้อจ้าเด้อพวกตะไคร้หัวหอมแล้วก็กระเทียมมีพริกเนาะค่ะคั่วให้มันสุกแล้วก็ใส่เนื้อลงไปผัดนะคะใส่เพียเฮาลงน้ำเด้อจ้าเด้อนี่ไผคันขมก็ใส่ความขมลงไปเพิ่มได้จ้าผักก็สิมีพวกยี่หร่าเนาะค่ะ เป็นดอกแคนะคะ ใบมะรุมของเฮานั่นค่ะผักอีหุ่มของเฮานี่เนาะจ้ะเนาะบักเขือแล้วก็ผักอีตูนะคะ ใส่ใบยี่หร่านำนี่ดีเด้อค่ะ พี่น้องมันสิให้ความหอมของเฮาโดดขึ้นมาเลยจ้ะแบบหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยอีหลีเด้อจ้ะลองเบิ่งเด้อนะคะ ความขมก็พอดีพอดีค่ะแซ่บค่ะมื้อนี้สำหรับผู้ใดมักขมๆเด้อจ้ะเด้ออ่อมเนื้อนี่ค่ะ เนื้อบ่หยาบนะคะพลอยๆแซ่บๆหอมๆค่ะเอาคำเข้าจ้ำจ้ะพี่น้อง